วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน
ร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ในรายการคุณค่าอารยธรรม โดยสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร
ทะคือพ่อชาวไทยทั่วถิ่นล่า เหล่าประชาเจ็บไข้ได้ทุกเข็ญ ทรงบากบั่นบำบัดให้ร่มเย็น ทะทรงเป็นร่มเกล้าแห่งชาวไทย ห้าธันวาบรรจบครบอีกหน เฉลิมพระชนมงคลเลิกเบิกฟ้าใส เหล่าไพร่ฟ้าแซ่ซ้องเฉลิมชัย ร้อยดวงใจถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวร
หนึ่งในใจของไทยประชา หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งด้วยเดชะบารมีลือนาม ปกเขตข้ามทั่วไทยร่มเย็น
หนึ่งในรักนักพัฒนา หนึ่งราชาที่โลกได้เห็น หนึ่งด้วยคุณธรรมที่ทรงบำเพ็ญ ดับลำเค็ญของปวงประชา
องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ที่ครองราชนานเนาในลา
ทรงเป็นเอกองค์ในพระสุธาเกริกก้องฟ้าพระบารมีอนันต์
หนึ่งในแสนมีแมนมีปาน
หนึ่งในล้านมิเทียมเทียบทาน
หนึ่งในโลกหนึ่ เด
หนึ่งีเดียวเท่านั้น
ยว มหาราชัน
มหาราชันองค์ภูมิ
องค์ภูมิพล
องค์พระมหากษัตริย์ประวัติศาสตร์ ที่ครองราชนานเนา ในลา
ทรงเป็นเอกองค์ในพระสุธา เครือกองฟ้าพระบารมี อนันต์
หนึ่งในแสนมิแม้นมิปาน
หนึ่งในล้านมิเทียมเทียบทัน
หนึ่งในโลกหนึ่งเด
หนึ่งเด
ียีว
ยวเท่านั้น
มหาราชัน
มหาราชัน
องค์ภูมิพล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ นี่คือรายการคุณค่าอารยธรรมนะคะ สร้างสรรค์โดยสถานอารยธรรมศึกษา โขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ทางมน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ หรือว่าวิทยุออนไลน์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู เอฟ เอ็ม เรดิโอ ดอท คอม นะคะ ฟังกันได้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีบ่ายโมงเศษๆ ยี่สิบห้า นาทีโดยประมาณ กับร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ดิฉันดวงใจพงศรีชมพูค่ะ รับหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ พบวันวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ หก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตรงกับวันแรม แปด ค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะโรงค่ะ เชื่อว่าเมื่อวานนี้หลายๆคนคงจะใส่เสื้อเหลืองกันใช่ไหมคะ พอตกเย็นก็จุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เราอาจจะไม่ได้ไปร่วมงานที่จังหวัด ไม่ได้ไปที่สนามหลวง จุดเทียนที่บ้านค่ะนะคะ เป็นการถวายความจงรักภักดีได้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจเนาะ วันนี้เราเริ่มต้นรายการโดยในโอกาสพิเศษนะคะ ร่วมกันอศิรวาทถวายพระพรชัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และบทเพลงที่จบไปนะคะบทเพลงหนึ่งในโลกค่ะ เสียงร้องของนายแพทย์กิติพลังชีวา และคุณกัญญารัตน์กุยสุวรรณค่ะ คุณผู้ฟังคะย้อนไปเมื่องานฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยนะคะ มีพระราชดำรัสของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ในฐานะตัวแทนของพระราชอาคันตุกะที่เข้าร่วมงานนี้นะคะ มีข้อความตอนหนึ่งค่ะ พระราชดำรัสเนี่ยนะบอกว่า ฝ่าพระบาทไม่เคยทรงอยู่ห่างไกลจากประชาชนของพระองค์ ไม่เคยมีพระราชดำริให้ประชาชนเปลี่ยนเพียงผู้ฟังคำสั่งหรือบริวาร ในทางตรงกันข้าม ฝ่าพระบาททรงอยู่เคียงข้างประสบนิกรของพระองค์ และทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนชาวไทยตลอดมา คุณผู้ฟังคะจากพระราชดำรัสนี้นะคะบ่งบอกให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันเจริญงอกงามระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนคนไทยในสายตาของนานาประเทศเกินกว่าคำพรรณนาใดๆนะคะนักวิชาการจากซีกโลกตะวันตกเนี่ยถึงกับเคยเปรียบเลยนะคะเพื่อนเปรียบบทบาทของพระมหากษัตริย์ไทยไว้อย่างน่าสนใจว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในทุกฤดูกาลค่ะ อันนี้เราคนไทยซาบซึ้งกันดีเนาะมีพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมากมายที่ทรงปฏิบัติทรงทำเพื่อคนไทยนะคะวันนี้เนี่ย เรานำเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของเราพระองค์นี้นะคะกษัตริย์ผู้ไม่เคยห่างประชาชนค่ะในช่วงที่สองของรายการคุณค่าอารยธรรมนะคะดูดีวิถีไทยนะคะมีหลากหลายเรื่องราวทีเดียวค่ะที่คนสงสัยว่าทำไมพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงเป็นที่รักของคนไทยนะคะแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คุณผู้ฟังคะมีความหมายอันยิ่งใหญ่สำหรับคนไทยค่ะรอฟังช่วงที่สองนะคะส่วนช่วงที่สามค่ะเหมือนเดิมค่ะตอบสบายได้รางวัลนะคะเรื่องราวตรงไหนสำคัญสำคัญเนี่ยเป็นคำถามในช่วงท้ายรายการถามกันง่ายค่ะตอบกันหน้าไมค์นะคะตอบถูกเรามีของรางวัลส่งให้ถึงบ้านค่ะเอาล่ะมาพบกับช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่าเนาะช่วงแรกค่ะอารยะทัวร์พาคุณผู้ฟังไปแวะชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ
แวะชมพิพิธภัณฑ์กับอารยะทัวร์
สวัสดีครับอารยะทัวร์ขอรายงานตัวครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านคงรู้จักพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรหรือว่าบางท่านอาจจะเคยมาเที่ยวชมแล้วใช่ไหมล่ะครับพิพิธภัณฑ์ผ้าเป็นแหล่งสืบสานภูมิปัญญาด้านผ้าทอไทยประกอบด้วยนิทรรศการเกี่ยวกับผ้าข้อมูลข่าวสารรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆนอกจากนี้ยังมีภารกิจอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สิบห้าแล้วด้วยเหตุนี้เองสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรจึงได้จัดนิทรรศการ สิบห้า ปีพิพิธภัณฑ์ผ้าขึ้นในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรงานนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคุณวัญชลีกุลศรีชัยบุคลากรของสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินหนึ่งในผู้สร้างสรรค์งานนี้จะมาเล่าให้เราฟังกันครับ
สิบห้า ปีพิพิธภัณฑ์ผ้ารวม สิบห้า เรื่องเด่นในรอบ สิบห้า ปีของพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งเราก็จะได้นำเรื่องเด่นนะคะ ทั้งหมด สิบห้า เรื่องของเรามาจัดแสดง วันนี้ก็ขอยกตัวอย่างสัก ห้า เรื่องก่อนนะคะ อย่างเช่น นักออกแบบค่ะ นักออกแบบของเราเนี่ยเราได้รับเกียรติจากนักออกแบบชื่อดังของประเทศนะคะ ได้แก่ห้องเสื้อริโคอโมนามาจัดแสดงกับเรา นอกจาก ออกแบบแล้วเขายังใจดีค่ะ มอบชุดให้เราด้วย ใครอยากชมว่าระดับมือระดับประเทศเนี่ยเขาออกแบบเสื้อผ้ายังไงเชิญนะคะ บริการวิชาการแก่ชุมชน หน่วยงานของเราได้ก็ได้ออกไปบริการชุมชนไม่ว่าจะไปสอนงานฝีมือสำหรับคนตาบอดบ้าง สู่กลุ่มชาวบ้านบ้าง สอนเด็กๆบ้างตามโรงเรียนต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นงานของเราที่เรา ชื่นชอบนะคะ นอกจากจะเป็นการบริการเนี่ยเราได้มีการทำวิจัยด้วยนะคะ วิจัยของเราเนี่ยได้แก่เรื่องการย้อมสีธรรมชาติ การออกแบบลวดลาย แล้วก็ไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มทอผ้าต่างๆค่ะ นิทรรศการของเราก็มีนะคะ นิทรรศการที่เราได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากในในกระแสของการรักประเทศชาติ เช่นนิทรรศการสมเด็จพระนเรศวรนะคะ นิทรรศการเกี่ยวกับผ้าล้านนา จุดนี้คืองานของเราเลยที่ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะ และสุดท้ายของวันนี้คือการบริจาค เราก็ได้รับเกียรติหรือได้รับแบบน้ำจิตน้ำใจจากผู้ มีจิตศรัทธานะคะ มามอบผ้าให้เรา คนจำได้ไหมคะ ใครบ้างที่มามอบให้เรา ตามมาดูผ้าของท่านได้ว่าเราเนี่ยได้นำผ้าของท่านมาจัดแสดง นอกเหนือจากห้าเรื่องที่เกิดมาแล้วเนี่ยอีกสิบเรื่องที่เราได้จัดก็เช่น คนดัง ฝึกอบรม ทอผ้านะคะ ราชวงศ์ผ้าทอ แสดงแบบผ้าไทย สื่อ การเป็นวิทยากร ความทรงจำ และส่งเสริมการแปรรูปค่ะ
จะเล่าให้ฟังทั้งหมดคงใช้เวลานานมากนะครับ เอาเป็นว่าขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสชื่นชม สิบห้า เรื่องเด่นในรอบ สิบห้า ปีของพิพิธภัณฑ์ผ้า จากนิทรรศการ สิบห้า ปีพิพิธภัณฑ์ผ้า ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ พิพิธภัณฑ์ผ้า มหาวิทยาลัยนเรศวร ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ครับ
แวะชมพิพิธภัณฑ์กับอารยะทัวร์
ฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุด พาเข้าไปในป่าใหญ่ น่ากลัว ทึบ แผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด มืดและกว้าง มีต้นไม้ใหญ่ๆ เหมือนหอคอยที่เข้มแข็ง พ่อจ๋า ลูกหิวจะตายอยู่แล้ว และเหนื่อยด้วย ดูสิจ๊ะ เลือดไหลออกมาจากเท้าทั้งสองที่บาดเจ็บของลูก ลูกกลัว งู เสือ และหมาป่า พ่อจ๋า เราจะถึงจุดหมายปลายทางไหม
พ่อจ๋ายายบุกป่าดงด
ลูกน้อยตามรอยเท้าพ่อ ลูกวันไหว พ่อไม่เคยรั้งรอ พนาวพนอ ให้แอบปราง ป่าใหญ่ แม่ไม้ทุกสูงชัน ดังหอคอยกลางกันหนทาง เหนื่อยและหิว เมื่อยล้าทั่วสารพาง ไม่หันมากลางทอง รอวิญญาณ ปวดหนาวเหน็บเจ็บสองเท้า โลหิตพราว พาสุธา กลัวภัย สัตว์ร้ายในวนา สองชีวา ใครจะมาช่วยเรา เราจะไป ยังแห่งหนใด จะถึง จุดหมายปลายทางหรือเปล่า ลูกจะขอ ตามรอยพ่อเหมือนเก่า คงไม่ก้าวเข้า ไปสู่ความทุกข์ระทม
ลูกเอ๋ย ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนดอก ที่มีความรื่นรมและความสบายสำหรับเจ้า ทางของเรามิได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆ จงไปเถิด แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเจ้า พ่อเห็นแล้วว่า หนามตำเนื้ออ่อนๆของเจ้า เลือดของเจ้าเปรียบดั่งทับทิมบนใบหญ้าใกล้น้ำ น้ำตาของเจ้าที่ไหลต้องพุ่มไม้สีเขียว เปรียบดังเพชรบนมรกตที่แสดงความงดงามเต็มที่ เพื่อมนุษยชาติจงอย่าละความกล้า เมื่อเผชิญกับความทุกข์ให้อดทนและสุขุม และจงมีความสุขที่ได้ยึดอุดมการณ์ที่มีค่า ไปเถิด ถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อ
ลูกเอ๋ยเกิดมาอยู่โลกเรานี้ ย่อมไม่มีที่ไหนรื่นรม บุกป่าฝ่าดงน้ำคม มิใช่พรหมเรียงร้อยด้วยกลีบพกา จงอย่าละความกล้า เราจะพากันไปฝ่าภัยทั้งพ้อง อดทนสุขุมไตรตรอง เราจะสุขเราจะครองอุดมการณ์ก้าวไป อย่ามัวหวั่นไหว จงมั่นใจ มั่นคงและกล้าหาญ รวมชีวีพ่อและลูกผูกดวงมัน ฝ่าของภัยการสู่จุดหมาย ลือไกล ยืนยง
ดูดีวิถีไทย
ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคุณค่าอารยธรรมนะคะดูดีวิถีไทยค่ะบทเพลงที่จบไปเดินตามรอยเท้าพ่อนะคะคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะคุ้นเคยกับบทกลอนในเพลงนี้เป็นอย่างดีนะคะผู้จัดเองจำได้ว่าไม่แน่ใจหรือว่าประถมหรือว่ามัธยมนะคะที่ได้อ่านบทกลอนนี้ด้วยความซาบซึ้งนะคะ เป็นบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะคุณผู้ฟังคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประชาชนอยู่ตลอดเวลาเนาะทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนนะคะวันนี้ได้นำเรื่องราวนี้มาฝากกันค่ะกษัตริย์ผู้ไม่เคยห่างประชาชนนะคะเป็นบทความนำมาจากนิตยสารหญิงไทยฉบับปักแรกเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ บทความนี้กล่าวไว้ว่าศาสตราจารย์แมนเฟรดคราเมสนะคะผู้ศึกษาปรัชญาตะวันออกแล้วก็ศาสนาพุทธมายาวนานแล้วก็เดินทางเข้ามาพำนักที่จังหวัดเชียงใหม่หลังเกิดเหตุภัยพิบัติสึนามินะคะท่านได้ศึกษาคำสอนต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะจนกระทั่งเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะหนังสือนี้มีชื่อว่าเรียนรู้จากพระเจ้าอยู่หัวมุมมองของชาวต่างชาติต่อในหลวงค่ะศาสตราจารย์แมนเฟรด คราเมสเนี่ยนะคะให้ทัศนะว่า หากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ทรงเป็นกษัตริย์ในช่วงพระชนชีพนี้พระองค์จะต้องเป็นบรมครูที่มีชื่อเสียงอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขาได้แสดงความรู้สึกสงสารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างลึกซึ้ง ในฐานะที่ทรงเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่พยายามจะพัฒนาประเทศชาติในขณะที่คนอื่นได้แต่เฝ้ารอสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นโดยไม่ได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์เรื่องที่น่าสลดก็คือคนไทยทั้งหลายไม่ตระหนักและยอมรับในสิ่งนี้ ทุกคนภาคภูมิใจในการมีพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่แนวคิดอันเป็นรากฐานสังคม เศรษฐกิจและการเมือง การเป็นแรงบันดาลใจ ความเป็นตัวอย่างที่ดี และวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของพระองค์ ไม่ได้ถูกรับเอามาใช้ในการปฏิบัติ ประชาชนคนไทยควรจะตระหนักว่า หนทางเดียวที่จะแสดงความเคารพต่อครูก็คือ ด้วยการเรียนรู้จากพระองค์ เพื่อที่จะนำความรู้นั้นไปช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่เพียงแค่แขวนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ไว้ในบ้าน คุณผู้ฟังล่ะคะ เดินตามพระราชาคนนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ย คุณผู้ฟังคะในอดีตเนี่ยมีเรื่องเล่ามากมายเลยนะคะที่แสดงให้เห็นว่าเหตุใดพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงเป็นที่รักของคนไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็ มีความสำคัญมากนะ บ่งบอกถึงน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาค่ะ ขอยกตัวอย่างสัก สองสาม เรื่องในเวลาจำกัดเนาะคุณผู้ฟัง เริ่มจากเรื่องของคนคนนี้ค่ะ ถาวรชนะภัยนะคะ นักหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขียนบทความเรื่องในหลวงกับประชาชนค่ะ ระบุว่ามีข้าราชสำนักผู้รับใช้ใกล้ชิดคนหนึ่งเล่าว่า เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ น้ำท่วมภาคใต้และก็อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยได้รับผลกระทบหนักที่สุดนะคะ ในเวลาเดียวกันนั่นเอง การสื่อสารแห่งประเทศไทยได้นำเครื่องโทรพิมพ์มาถวายติดตั้งที่ห้องงานใหม่ๆ ขออภัยที่ห้องทรงงานใหม่ๆนะคะ ก็ส่งติดตามข่าวอุทกภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ แม้จะดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่เสด็จขึ้นบรรทมนะคะ ทรงส่งคำถามผ่านเครื่องโทรพิมพ์ไปยังราษฎรด้วยความห่วงใยว่าน้ำลดแล้วหรือยัง ปรากฏว่าคนตอบไม่ทราบว่าผู้ส่งคำถามมือที่ส่งคำถามมาคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็เลยป้อนคำถามมาตอนตีสองตีสามด้วยความไม่พอใจค่ะว่าถามอะไรอยู่ได้ ดึกดื่นป่านนี้แล้วคนเขาจะหลับจะนอน แต่สุดท้ายก็พิมพ์ข้อความตอบกลับไปว่าน้ำลดแล้ว คุณผู้ฟังคะ ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุลค่ะ เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่ได้ลำดับเหตุการณ์เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอนุสาวรีย์ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นะคะ ได้เล่าว่าหลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอนุสาวรีย์แล้วเนี่ยนะคะ ก็ทรงขอกลับไปที่พระตำหนักเพื่อจะทรงเปลี่ยนฉลองพระบาท เพราะจะต้องทรงไปทอดพระเนตรงานในป่าต่อค่ะดังนั้นบรรดาผู้ตามเสด็จก็เลยคิดว่าโอ๊ยน่าจะมีเวลาสัก ยี่สิบ นาทีสำหรับไปพุ้ยข้าวกินเนี่ยนะคะ ก็เลยรีบวิ่งไปที่อาหารที่เตรียมไว้ค่ะ ปรากฏว่า พวกที่ไม่ได้ตามเสด็จเนี่ยก็กินข้าวกันหมดแล้วเนาะ เหลือข้าวติดก้นกระบะกับไข่ดาวแห้งๆ สามถึงสี่ ฟองค่ะ และตรงนั้นแหละค่ะ ก็มีข้าวอยู่จานหนึ่งวางไว้นะ มีข้าวผัดกับไข่ดาวโปะอยู่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาถ้วยหนึ่งวางอยู่ไว้นะคะ วางใกล้ๆกันเนี่ย ก็มีใครคนหนึ่งหยิบจานข้าวผัดจานนั้นขึ้นมาค่ะ คุณผู้ฟังคะขณะนั้นเองก็มีเสียงมหาดเล็กพูดขึ้นว่า ไม่ได้ไม่ได้ ของพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งให้มาตักค่ะ ดอกเตอร์สุเมธบอกว่า เราแล้วก็บอกว่าแทบน้ำตาจะไหลเลยนะคะ ที่ได้เห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราก็เสวยเหมือนกับข้าราชบริพารที่ตามเสด็จค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีบทความเรื่องมหาราชของไทยนะคะโดยรองศาสตราจารย์ธงทองจันทรางศุค่ะ ได้ทำให้พวกเราทราบถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายของพิธีพระราชทานปริญญาของบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะปรากฏว่ากำลังพระราชทานกันเนี่ย ช่วงบ่ายค่ะได้เกิดไฟฟ้าดับทั่วประเทศนะคะเป็นผลให้บัณฑิตจำนวนหกคนที่เข้ารับพระราชทานปริญญาหมดโอกาสที่จะถ่ายภาพตอนเขารับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ไว้เป็นที่ระลึกนะคะแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะเมื่อเสร็จพระราชพิธีแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชกระแสรับสั่งว่าให้ไปตามบัณฑิต ห้าหก คนนั้นขึ้นมารับปริญญาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ฟังคะภาพแห่งความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนคนไทยเนี่ยจึงเกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาและความจงรักภักดีนะคะอันเนื่องมาจากน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะตลอดเวลาค่ะเราได้รับฟังได้อ่านได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์ท่านอยู่เสมอเลยเนาะเอาล่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังด้วยความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะนะเตรียมพบกันในช่วงต่อไปนะคุณผู้ฟังตอบสบายได้รางวัลค่ะ
ตอบสบายได้รางวัล
พบกันช่วงสุดท้ายของรายการคุณค่าอารยธรรมนะคะตอบสบายได้รางวัลค่ะวันนี้เอาเป็นคำถามเรื่องราวสบายๆดีไหมคะพอสบายๆเดี๋ยวคนก็ไม่กล้าโทรมาตอบอีกเนาะบางทีให้คุยพูดคุยนะก็ไม่เยอะไม่โทรกันนะคะ เล่าเรื่องของกษัตริย์ผู้ไม่เคยห่างประชาชนไปให้ฟังกันไปมียกตัวอย่างอยู่ สองสาม เรื่องเนี่ยเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังประทับใจเรื่องไหนแอบบอกเล่ากันฟังหรือว่าอุ้ยมีเรื่องราวอยู่ในใจที่อ่านมาพบมาอยากจะบอกกล่าวแบ่งปันกันก็โทรศัพท์มาบอกกันได้นะหรือจะตอบว่าประทับใจเรื่องไหนก็ได้นะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ดค่ะ สำหรับเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะที่แสดงถึงความรักคนไทยทั้งประเทศนะคะเล่าให้ฟังไปอยู่ สองสาม เรื่องมีเรื่องไหนที่ประทับใจไม่เอ่ยจะเล่าสู่กันฟังนะหรือว่ามีเรื่องราวที่จะแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังท่านอื่นๆก็โทรมาได้นะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อประมาณสักถ้าจำไม่ผิดเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ เราได้ยินเรื่องราวของพ่อคนหนึ่งนะคะที่เก็บขยะเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะคะเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาลูกสองคนนะคนแรกก็ผ่าตัดเปลี่ยนกระเพาะเทียมไปแล้วคนที่สองยังต้องเรื่องของหัวใจอีกผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจอีกนะคะหลายคนคงจำได้นะคะดาบตำรวจถนัดเชียงแสนนะคะเป็นตำรวจอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนี่เองค่ะและเมื่อวานนี้เองนะคะเรื่องราวของผู้ชายคนนี้เนี่ยก็หวนกลับมากระตุ้นสะกิดความรู้สึกของคนไทยกันอีกครั้งนึงนะคะบอกว่า เป็นหนึ่งเรื่องราวเป็นตัวแทนของความเป็นพ่อจริงๆดูไปก็ผู้จัดดูไปก็น้ำตาไหลไปด้วยนะคะดาบตำรวจถนัดเนี่ยตาบอดข้างหนึ่งด้วยนะคะเพราะเกิดจาก หินที่ในขณะตัดหญ้าแล้วกระเด็นมาใส่ตานะคะก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคบอกว่าเป็นอุปสรรคสำหรับการดำเนินชีวิตค่ะด้วยความเป็นพ่อนะคะ เก็บขยะมาขายเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกก็บอกว่าถามว่าอายไหมต้องเก็บขยะเขาบอกว่าไม่อายหรอกถ้าลูกมาขอเงินแล้วไม่มีเงินให้สิน่าอายมากกว่านะคะแล้วก็ขยะบอกว่าเขาไม่ใช่ขยะนะมันเป็น ของเหลือใช้ของเก่าที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณฟังเรื่องราวของผู้เป็นพ่อคนนี้เนี่ยน่าจะเป็น แบบอย่างเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างสำหรับพ่อหรอกค่ะเพราะว่าความเป็นพ่อเนี่ยอยู่ในสำนึกของผู้เป็นพ่อทุกคนอยู่แล้วทำเพื่อลูกอยู่แล้วนะแต่ว่าอยากจะบอกผ่านไปถึงผู้เป็นลูกนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยคุณได้ เอาแค่ได้สนใจได้แสดงความรักกับผู้เป็นพ่อมากน้อยแค่ไหนนะคะบางคนไม่ไม่ถึงขั้นต้องตอบแทนหรอกเพราะพ่อแม่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนนะคะขอแค่ความสนใจกันความรักความเอื้ออาทรที่มีให้กันเนาะนะเรื่องราวพอถึงวันพ่อปุ๊บเราก็จะต้องมีเรื่องราวพวกเนี้ยเข้ามาสะกิดเตือนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นต้นแบบให้กับเราทุกคนเนาะเอาละวันนี้ไม่มีคนโทรมาตอบคำถาม นะคะไม่เป็นไรอาจจะแหมยากไปนิดนึงนะให้มาเล่ามาพูดอะไรนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่เชื่อว่าไม่มีใครโทรมาคุยในรายการแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครที่ไม่รักพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะพระเจ้าอยู่หัวหนูในใจของพวกเราทุกคนเนาะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้รายการคุณค่าอารยธรรมหมดเวลาแล้วนะคะดิฉันดวงใจพกสีชมพูค่ะในนามของสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรจะนำร้อยเรื่องราวหลากวิถีที่เมืองไทยและประเทศเพื่อนบ้านกลับมาใหม่วันพฤหัสบดีหน้าใหม่โมงเศษๆนะคะรอฟังกันนะคะพฤหัสบดีหน้าพบกันสวัสดีค่ะ